วันนี้จะมาซื้อของขวัญให้แฟนนะฮะ
นา
โอ้ย
<laughs> วันนี้มาซื้อของขวัญให้แฟน
ซื้อดีเด้อ ซื้ออีหลีติ
มันมีไซส์ไหมอ่ะ
ถามเขาสิ
บอกอันนี้ใส่ได้ไหม โอเค
ถ้ามาต้องถามว่านี่ใส่ได้บ่ถ้าสันใส่นี่จังถามว่าใส่ได้บ่
ฟังหน่อยก็มีฟังหน่อยก็มี
ฮะ ใช่ไหมอ๋อนี่
ตายแล้วกู <laughs> นี่เธอ
อุ๊ยเธอชุดเยอะมากเลยอ่ะ
ถ้าถามฉันก่อนว่าฉันใส่บ่
ทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่รู้
มือแรงขอนอนนั่นนะเด้อ
ได้ครับ
สวยแท้นี่ ลุยลุยสาบานไปยังไงวะ
ชุดนี้ได้ไหมกรอบดูซูม
ป๊าด
จ้าสิ่งฉันเป็นหยังล่ะ
ปั๊ด เจ๊มันเยอะมากเลยเจ๊
สิ่งฉันเป็นญี่ปุ่นนี่ฉันเป็นหยังเป็นคุณหมอบอก
มี มันนี่ มันชุดละจักบาทแล้วนี่
เริ่มต้น290
บ่ต้องสั่งหรอกเธอนี่มาเอาอยู่นี่เลย
ก็แล้วแต่เธอจะซื้อแล้วฉันไม่ใส่เด้อ
อย่างนี้ตำรวจป่ะครับเนี่ย โพลิส
หรอ อุ้ยอันนี้ก็น่าสนอยู่นะเป็นฟรีไทยเหมือนกันบอก ชุดนี้ดิ
อันนี้ตำรวจตำรวจอันนี้
เออเอาอันนี้เอาอันนั้น
ป๊าดงูเหลือม เห็นไหมครับงูเหลือมเลยนี่
ใช่ พอแหละมันเยอะมันเยอะโพด เจ๊
ไม่ซื้อคักแท้
เอาซื้อไปแสดงก็ซื้อเขาซื้อไปเล่นละครเขา เอาคิดตังค์ให้หน่อย เยอะแล้วพอแล้ว
อุ้ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ป๊าด
แม่
แต่ชุด
ใช้แล้วไม่ใช้ซ้ำค่ะ
มันมีงูตรง
จริงเหรอ
อันนี้เอาหรือยังอันนี้เอาหรือยัง
บล็อกมันบล็อกไว้ในเฟซ
ไม่อันนี้เอาหรือยัง
ยัง เคยแล้วมันเคยเอาชุดนี้
สรุปคลิปนี้ติดเหลือง
ติดไหมนี่
ไม่ทราบเลย
เออเดี๋ยวจะใส่ให้ดู
1,510
ค่ะ
ก่อน
โอนใจ
โอนสแกนตรงนี้เลยค่ะ
โทรศัพท์หนูแม่
โทรศัพท์ถ่ายคลิปหรือเปล่า
ยืมโอนหน่อยโทรศัพท์หนูถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวหนูโอนให้นะ
ได้ค่ะ
แม่หล่นแล้วอันนึง พญายต้อม
เอาเรื่องนี้พี่
เบื้องน้ำไข่ด้วยเสื้อเสื้อเจ
เธออยู่เพียงหลายเธอ
อันนี้งามปะ
ทั้งหมด1,500
เธอ
เออ
มึงอย่าหันมาอะไรเป็นบุ๊กสิบอก
เธอมาทางนี้
พี่โอเนี่ย
เธอมาทางนี้
พอแล้วพ่อแม่
ข้างหลังเธอนี่ เชื่อฉันเธอมาดูข้างหลัง
เท่าไหร่นะ
ฉัน add ไลน์ร้านไว้แล้วเดี๋ยวฉันจะสั่งเอง
1,500
ข้างหลังยังเด็ด
สวัสดีไปคนดูสวัสดีไปออกจากร้านด้วย
ฉันดีเธอใส่เด้อ
ได้แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
แรกกันสีฟ้าห้องแล้วถึงเงินเด้อ
อันนี้จะเป็นตัวใส่อุ้ย
ต้องให้แม่ปอ test แล้วป่ะต้องให้แม่ปอใส่ test แล้วป่ะ
อันนี้ก็เกิน
ไม่มีเด็ดกว่านี้หนูเลือกข้างนั้นอีก
อันนี้มันปัจจุบันหมด
โอ้ย
อู้ อู้ 1,500
โอ้โห
เป็นชุดสันแหม่ บ่ นู้ก็เบอร์ชุดสันที่ไหนเส้นเหลืองมา พี่
เออคือ
แบบนี้ก็มีนะ
อื้อหือ
เด็ดเด็ดเด็ด
ซื้อไปให้เขาเล่นตลกเฉยๆไม่ต้องคิดมากให้แพรรี่ใส่
เมื่อแรงอาจสิฟ้าห้องเมื่อแรงเงิน บุบบัมบุมบัมบุมบัมมา
โบบาป แพรรี่เขาฝากซื้อ
บ่
นี่ รวดไปไงสัน
โพลิสโพลิส
แพรรี่เลยตลก
เดี๋ยว
เอาข้าวมาแล้วหรอบอก
เร่งเร่งแล้วเริ่มเร่งแล้ว
เขาอยากกลับบ้านแล้ว
เริ่ม
ตรงฉี
เออโอ้ย
ลาลาลาเฮงเฮง
เพราะว่าชอบหรืออะไร
วันติดเลย มา มันชินแล้วพวกจีนเนี่ย
<laughs>
กินเยอะเลยพ่อ นางเสื้อดาวนี่
ท่านอะพอแล้วเธอพอได้ยัง รู้สึกว่าคนที่นางกับพ่อนะ
ฉันดูเฉยๆหรอ
อุ้ยชุดแขกนี่ดิ
ได้แล้วดิ
น่านะนะ เธอซื้อมาเสียนี่บอก
ว่าฉันจะอยู่ไปตัวนั้น
ชุดละ200 กว่าบาท300ฉันซื้อ ตอนนั้น10อะไรเงี้ย อันนี้เป็นปัญหา ของเอา
ให้ซื้อผู้นั้นกับใส่ตัว
เอา
บางอย่างดอก
มาลุก
อีหยังเด้อ
จะไปใช้ยังไง
เนี่ยน้ำฉันอีกล่ะ
ฉันอยากได้ฉันใส่ได้บ่
โอ้ยสังขารของเลยหนู
ใส่ อันใด
โอ้ไอ
นี่ฟ้าน่ะบอก
กระต่ายครับ
มันบ่
ใส่ได้
กระต่าย
ได้
ไหมอ่ะ
กระต่าย
มันยืดอยู่นะ
อย่าว่าอย่าว่า
อันนี้คือพอที่ไม่อันยังอยู่ในที่เซน
ยังไม่ได้ใส่กระต่ายมาซะ
ลอยมาก
โอเคนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้มาสนิทจ้า
อะไร โอ
น้ะ
แต่ยานเด้ออย่ามาสะกิด